กับสวัสดีครับกับสวัสดี เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ทางช่องทุกๆท่านนะครับ อาครับเมื่อนี้เช้าของวันหวยออกครับวันที่หนึ่งมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ อ่าช่วงเช้าๆครับมีนัดหมายกับเจนางสามล้านแล้วก็ เอฟ ซี ทางช่องครับได้มัดได้หมายกันนะครับมื้อนี้เสาร์วันหวยออก นะครับตอนนี้ที่ต่อสายพูดคุยสดๆกันกับเจนางนะครับอ่าสำหรับตัวเลขแนวทางครับถือว่าเป็นอ่าโค้งสุดท้ายวันหวยออกกันเลยแบบด่วนๆนะครับอ่าสายด่วนเจนางนะครับอ่า เอฟ ซี ที่รอคอยกันนะครับเขามาเบิ่งมาชมครับมักชอบคลิปนี้ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับเพื่อเป็นกำลังแรงใจนะครับให้ทางช่อง อ่าครับตอนนี้แอดวิไลยังอยู่บ้านสวนกันอยู่นะครับเศร้าๆกันเลยครับตอนนี้กับเวลานะครับยังมาถึงหนึ่งโมงนะครับ เอฟ ซี หกโมงกว่าๆนะครับต่อสายพูดคุยกัน อ่าสายด่วนเจนางกันนะครับ อ่าฝากกดไลค์กดแชร์เด้อครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์นะครับเอาครับเพื่อว่าเป็นการเสียเวลาเข้าไปต่อสายสัมผัสสดๆกัน กับเจนางสามล้านครับสายด่วน เช้าวันหวยออกกันเลยนะครับ สวัสดีครับแม่ครับ
จ้าสวัสดีเด้อแอดวิไลให้โชคเอ้ย
ครับผมครับแม่ ตามสัญญาเนาะแม่เนาะเสาร์วันหวยออก
ตามสัญญามานัดกับ เอฟ ซี ไว้ว่าสายด่วน
ครับ
เออนั่นมันเป็นสายด่วนเขาให้เฮามาแม่นบ่ล่ะ
ครับแม่
เฮากับมาเว้ากันจากก่อนผู้ละคนเข้ามาสิว่าฟังก็เลยรู้แม่นบ่แม่นนี่เนาะแม่นบ่
ครับแม่นครับแม่
เออก็คือ อันก็คือสายด่วนน่ะเขาสิบ่มีตัววิ่งให้เด้อ
ครับ
ผู้ละคนก็ว่ามันคือบ่มีในตัววิ่ง มันบ่มีเขาเอิ้นหวยสายด่วนของเขา
ครับ อืม
เออ นั่นล่ะ
มันบ่
มันกระตรงที่เจนางให้ไปหางนึงนะ
ครับแม่นครับแม่น
เออ ที่แม่ให้ไปเดี๋ยวที่แม่สิออกเว้าออกไปเนี่ย
ครับแม่
นั่นล่ะมันสิตรงหางนึงก็สิว่าโอ๊ยมันคือหลายแต่สายด่วนสายด่วนบ่ได้หลายเด้อ
ครับแม่นสายด่วนก็คือมันเป็นเลขมีที่มานะครับ เอฟ ซี ต้องเข้าใจ
เออ มันเป็นเลขมิติมากกันผู้คนแต่ว่าเมื่อนี้
ครับ
อันเอ็ดวิไลให้เอาอันที่อันเก่าน่ะสู้อันเพิ่นเบิ่งเด้อที่วิ่งหนึ่งกับหกน่ะ
ครับแม่ครับเดี๋ยวผมสิเอาให้เบิ่งอีกรอบนึงเพราะว่าย่าน เอฟ ซี ลืมคือกัน
เออเพิ่นลืมเพิ่นว่าน่ะมันโดน
ครับแม่นเพราะว่าเฮากับปล่อยตั้งแต่ต่องวดก็มี
เออ เออวันนี้ก็เลยอยากเอาให้ เอฟ ซี เพิ่นเบิ่งคันเพิ่นมักกะจัดขัดเข้ากับพานแม่นบ่
ครับแม่น
เออ เป็นแค่แนวทางบ่ได้ว่า เออ เข้าหลังสันติสัญจรเบาๆ เอฟ ซี น่ะเบาๆ
ครับแม่นอยู่แม่
เออคันงวดหน้าสิหนักก็ค่อยหนัก บ่ได้ว่าแต่ว่างวดนี้เบาๆจังได๋ตัววิ่งมันก็บ่หลุดดอกของเจนางสามล้านน่ะ
แม่นครับแม่มันจังไดเฮากะ เฮ็ดจังไดก็ เอฟ ซี ก็รอผมก็
จ้าเขาผู้เพิ่นอันมักเข้าเพิ่นก็รอดล่ะผู้เพิ่นบ่มักเข้าเพิ่นก็คอมเมนต์ว่าว่าให้เฮา
ครับแม่นมันก็บ่ว่าแต่สำนักใดล่ะแม่
เออเดี๋ยวสิมาบอกซื้อเอาเองเด้อเจ๊นางซื้อเอาเองก็ได้
ครับ
เอฟ ซี ก็โทรมาเอามันบ่ไปลงคลิป เอฟ ซี เขาเจ้าก็โทรมาผู้เขาเจ้ายินดีกับเฮาแม่นบ่
ครับแม่นเขาเจ้าก็อยากได้ผู้อยากได้ก็มีแม่คนเฮา
เออเขาเจ้าก็อยากได้เขาเจ้าว่าเลขวิ่งเจ๊นางมันแม่น
ถ้าผู้เข้าใจง่ายๆแม่เพราะว่าแนวทางแต่ละสำนักนี่
จ้ะ
เฮาก็อยากให้ตั้งแต่ เอฟ ซี ได้นั่นล่ะแม่หลักๆมันแล้ว
อืม แล้วของแม่น่ะมันมาเป็นเลขคำนวณตั้งแต่สมัยใดแล้วแม่ปล่อยเลขวิ่งมาน่ะ
แม่นครับ
เออบอนแม่มาปล่อย มือสองมือนี่แม่ปล่อยมาตั้งแต่ปีห้าแปดคุณแนวทางของแม่น่ะ
ครับ เพราะว่ามันก็เฮ็ดจังใดเนาะแม่เนาะ
อืมก็นาก็เลยเอามือนี้เด้อสายด่วนเด้อ
ก็บอก
พอวิไลให้โชคเอ้ย
ครับแม่ครับเอาเขาเลี้ยงเฮาเนาะแม่บัดนี้
เออเขาเลี้ยงสิมาด่าเฮาอีกว่าเฮาเว้ากันดู
<laughs> มันก็บ่แม่นแม่เอ้ยนี่หัวแต่ได้สามนาทีหนึงเด้อแม่นี่ถึง
เออมาว่าให้เฮาว่าคอมเมนต์ว่าเฮาจมมันก็สิบ่ได้จมนี่เนาะแม่นบ่เฮาก็เว้ากัน
แม่นครับคันเฮาบ่เว้าก็บ่เข้าใจ
บ่เฮาบ่เว้ามันก็บ่เข้าใจเฮาก็ต้องเบิ่งนั่นล่ะ
ครับ ครับแม่น
เออคันสิว่าเอาแต่ตัวเลขโลดเอาเพิ่นสิได้ใช้สังโฆษณาบ่เข้าเนาะ
แม่นครับแม่แม่น
เออแต่แต่เจ้าของอันปลูกพืชก็ยังหวังผลเนาะ
บ่มี พอได้ค่าน้ำมันมอเตอร์ไซค์ไปหาคลิปหั่นล่ะแม่
เออว่าอะไรค่าน้ำมูกน้ำมันไปคือกันนั่นล่ะ
ครับ
แม่น่ะส่วนมากแม่สิวิ่งเอา
ครับ แม่น
แม่ก็บ่ได้ยากกับไผแม่นบ่ล่ะ
ครับ
หมายฉันว่าบริตูน เอฟ ซี ซุ่มกับเจ้าสักผ้าเฮาแน่บ่บ่อยากปล่อยที่แอดวิไลเพิ่นนั่น ว่าให้เฮาคักแหม
อืมเว้าตรงๆโลดติแม่
เออเว้าตรงๆว่ามีตูน เอฟ ซี ผู้คนนั้นว่ากันนับถือเฮามาตั้งแต่ปูห้าเจ็ดแปดพุ่นน่ะ
แม่นครับ ผู้ผู้รอคอยเฮาก็มีอยู่แม่
หลายหลายอยู่ผู้รอคอยแม่น่ะเขาก็มีแต่บอกว่าจะไปฟังเจนาง
ครับ ครับแม่น
คนอื่นน่ะเขาไม่เจ้าเขากุมเสียเงินเบิดละมีเจนางผู้เดียวมีน้ำใจมาแบ่งปันว่าซั่น
แม่นอีหลีแม่
อืมนั่นล่ะ
ครับ
เอาลูกเอ้ยมือนี้เด้อเขาเลี้ยงสายด่วนเด้อ
ครับแม่ อ่า
สายด่วนมีสามหนึ่งห้าเด้อ
โอ้สาม หนึ่งห้าครับแม่
จ้าบัดนี้ สองตัวแม่สิตัดไปให้รถ
ครับแม่
คือเก้าสาม
เก้าสามแม่นบ่แม่
เออเก้าเจ็ด
เก้าสาม เก้าเจ็ดแม่
เลขพิเศษหกหนึ่งอ่ะ
พิเศษหกหนึ่ง
จ้า
อืม
มันไม่ได้หลายหางเด้สายด่วนเขามาถามหาตัววิ่งเขาบ่มีตัววิ่งให้สายด่วนน่ะ
พิเศษ เอามันมันเป็นเลขมีที่มาเนาะแม่เนาะมันบ่มีเลขวิ่ง
เออสิว่าเอาวิ่งวิ่งนะเขาผู้ใดอยากวิ่งก็วิ่งโลดหนึ่งกับหกอ่ะ
หกหนึ่ง
ครับ
ต้องมาให้เห็นละเมิดอ่ะ
แม่นี้
พิเศษนี่หกหนึ่งนี่เนาะแม่เนาะ
เออพิเศษหกหนึ่ง
โอ้ ตัวพิเศษ
สามกับหกอันนี่ละคันไอ้นี่คันหกอยู่เทิงคันหกอยู่ล่างหนึ่งสิอยู่เทิง
โอ
คันหกอยู่เทิงหนึ่งสิอยู่ตาราง
้ โอ้เน้นๆเลยแม่อันชุดสามตัวนี้ให้ เอฟ ซี ตัดเหรียญคือเก่าบ่แม่
ตัดให้ข้าเจ้าตัดแล้วแต่แต่ว่าคันเลขแม่เขามันจะเข้าตรงคือสามเก้าสี่เห็นบ่บัดนี้มันไปมาได้ตัดตารางแม่นบ่
น่า F แม่นครับแม่ ครับอ่าสำหรับชุดสามตัวนะครับ เอฟ ซี สามหนึ่งห้านี่ย้ำแล้วย้ำอีกให้ตัดเลนคือมันสิพลาดคืองวดก่อนถ้า เอฟ ซี ตัดเลนได้บนได้ล่าง
จ้ะ
ครับแม่นครับแม่
คันเพิ่นบ่ตัดบัดเนี่ยเฮาก็ต้องตัดเป็นบ่ตั้งแต่เลขทุกสำนักหลายก็ของแม่เด้
แม่น ครับแม่นแม่
เออของแม่นี่น้อยที่สุดแล้วก็บ่เว้าหลายแล้วก็เว้ามาหลายคลิปอีก
ครับ
เออของแม่มันสิเป็นจังซี่ล่ะแอดวิไลเอ้ยของแม่น่ะ
ครับอ่าเดี๋ยวจังไดกะ เอฟ ซี เด้อคือเก่าคือเดิมเดี๋ยวผมถิ่มท้ายในคลิปด้วยเบอร์โทรเจนางให้คือเก่าผู้ใดอ่าอยากร่วมทำบุญติดต่อไปคือเก่า
จ้ะ
นะครับเดี๋ยวผมติดต่อลงเบอร์โทรให้อีกรอบหนึ่งอันแม่
จ้ะ
เป็นจังไดให้ถามแน่ฝันดีแน่บ่
จ้ะ ฝันอยู่ตลาดแอดเมื่อคืนนี่สิเอาอยู่บ่
เอาเลขฝันเอาในดีฝันแบบใดบอกให้เอฟซีฟังนำ
ฝันว่าไปเฮียนหลังเก่าฝันว่าไปเฮียนหลังเก่าเมื่อคืนนี่บ่เคยฝันจ้าแต่แต่ฝันขายแต่พ่อของลูกตายปีสี่สี่
อืมเป็น
ฝันว่าไปเฮียนหลังเก่าโอ๊ยขนกิ้งแม่ลูกอันไปเฮียนหลังเก่าไปปัดกวาดเฮียนสิไปอยู่คือเก่าสิไปขายของคือเก่า
ครับแม่
บัดนี้บ้านเลขที่แม่สองหนึ่งสอง
สองหนึ่งสองที่แม่
เออสองหนึ่งสองความฝันแม่
อืมอ่าเดี๋ยว เอฟ ซี นะครับตอนนี้ กะ เจน่ากับว่าฟันดีฟันเห็นบ้านหลังเก่าก็สิเป็นบ้านเลขที่เก่าเนาะแม่สองหนึ่งสองที่แม่
บ้านเลขที่เก้า สองหนึ่งสองบ้านเลขที่ที่ขายไปที่พ่อของลูกตายแต่ปีสี่สี่
อืมห่วยสองหนึ่งสอง หนึ่งสองนี่ก็ เป็นตาอยู่เด้อแม่เอ้ย
เป็นตาหลัก เอฟ ซี เพิ่นมากกะจ้าขัดกะผ่านไปเป็นแค่แนวทาง
ครับ เพราะว่าตามแอดวิไลไปตามหนึ่งสอง มันมาแห้งอยู่ลางที่แม่เดียวนี้
เออนั่นละของแม่แม่ก็ให้ไปแต่มือนั่นเด้แต่มือเอาปล่อยไปแล้วเด้อแม่นบ่ล่ะ
ครับแมน ครับแมน
เออมาสร้างมาฝันแต่ว่าเป็นดอกรถฝันว่าไปบ้านหลังเก่าบ่เคยฝันจ้าเสียดิแอด
อื ม ครับแม่โอ
แม่ก็ไปฝันผู้อย่างว่าเมื่อคืนนี่น่ะ
้ ครับโอ้
เออฮันละเอาอันบอกเพิ่นเอฟมันบอก เอฟ ซี ซะให้มันมาเฮงๆปังๆสิได้มีเงินใส่เงินจอยเงินเฮ็ดบุญพร้อมเนาะ
แม่นครับแม่ครับแม่นครับแม่นถูกต้องเลยแม่
แอดวิไล เอาเอาใส่กับโลก เอฟ ซี เด้อเสียงเคียงมันสิดังเพิ่นเป็นงานประจำปี
ครับอืมตอนนี้เวลาหกโมงกว่าๆนะครับ เอฟ ซี ตามที่จริงมีนัดหลังนานนั้นไปประมาณโมงกว่าๆที่สองโมงเพราะว่า
จ้ะ
อ่าเจนางโทรมาบอกว่าเพิ่นมีงานกันเลยถือว่าดีนะครับจะได้ลงให้ เอฟ ซีแต่เช้าเนาะแม่เนาะ
จ้ามันมันมันสิเสียงดังมันอัดบ่ได้ดิเสี แม่ลบไปอยู่ใส่แล้วมันดังแห้งลบไป
แม่นครับอัดบ่ได้อีหลีครับแม่ดีแล้วแม่ดีแล้วเอาขอกราบขอบบุญขอบคุณคุณแม่หลายๆเด้อครับคุณแม่เด้อ
ขั้นพุ่นล่ะ จ้าจ้าจ้าแอดวิไลโชคดีคือกันเด้อ
ครับโชคดีขึ้นกันแม่ครับสวัสดีครับขอบคุณหลายๆครับ
จ้า จ้าจ้าจ้า
ครับ อ่าครับหลังจาก เข้าพูดคุยสัมผัสสดๆกับเจนางเป็นที่เรียบร้อยนะครับเอาตัวเลขแนวทางกับเตรียมแคปหน้าจอกันนะครับเพราะว่าเขา อัดคลิปสดๆกันนะครับตอนนี้แอดวิไลยังอยู่บ้านสวนอยู่นะครับอ่ายังอยู่บ้านสวนอยู่เพราะว่า อ่าเจนางโทรมาตั้งแต่หกโมงกว่าๆนะครับเพราะว่า เพิ่นมีงานนะครับเดี๋ยวเพิ่นสิเปิดเครื่องเสียงก่อนก็ถือว่าดีเฮาได้แต่เช้านะครับอ่าทางแอดวิไลก็สิลงให้แต่เช้านะครับ อ่าเดี๋ยวเตรียมแคปหน้าจอตัวเลขแนวทางนะครับพร้อมกัน อ่าครับตอนนี้นะครับอันเดี๋ยวแอดวิไลนะครับ หาสคริปต์ต่องวด หากันยังบ่เจออยู่นะครับ เอฟ ซี บ่ลาบ่รู้ว่าสิอยู่ไสนะครับนี่ เดี๋ยวหาก่อนนะครับ แป๊บเดียว เพราะว่าอยากเอาให้ เอฟ ซี เบิ่งนำนะครับ เพราะว่าย่าน เอฟ ซี ลืมคือกันนะครับ อ่าเดี๋ยวเด้อครับ เอฟ ซี อ่าอ่าครับแคปหน้าจอตัวนี้ก่อนนะครับอ่าสายด่วนนะครับ สายด่วนเจนางนะครับสวันหวยออกกันเลยนะครับ อ่า ชัดเจนอยู่เนาะครับตอนนี้อ่าอยู่บ้านสวนยังได้เปิดไฟอยู่ดินี่ครับ เอฟ ซี อ่า อ่ายังได้เปิดไฟอยู่นะครับยังมืดอยู่ นะครับอ่าเดี๋ยว แคปหน้าจอครับแนวทางสายด่วนสวันหวยออกของเจนางนะครับอ่าหนึ่งมีนาคมครับแนวทางเป็นบนล่างนะครับ เอาสายด่วนนะครับได้มานะครับสามหนึ่งห้า นะครับสามหนึ่งห้านี่เจนางก็บอกว่าให้ตัดเลนนะครับสามหนึ่งห้า แล้วก็ชุดสองตัวครับมีอยู่สองชุดแค่นั้น แล้วก็พิเศษอีกหนึ่งชุดครับก็คือ เก้าสามเก้าเจ็ดพิเศษหกหนึ่งนะครับแล้วก็เลขความฝันของเจนางนะครับอ่านี่เลขความฝันนะครับก็คือสองหนึ่งสองอ่าให้ตัดเลนนำอ่าแนวทางสายด่วนที่เป็นบนล่างนะครับ เอฟ ซี เป็นบนล่างนะครับ อาจจะได้กับแคปหน้าจอไว้พิจารณานะครับ ฝากตอนกันสำหรับ เอฟ ซี ที่เราค่อยนะครับสายด่วน ของเจนั่ง สีมาแบบนี้ตลอดนะครับเสาร์วันหวยออกสำหรับสายด่วนนะครับ เอฟ ซี อ่าก็คือเจนั่งเว้าในคลิปนะครับสำหรับสายด่วนนี่ครับอ่าบอแมน เลขสูตรคำนวณนะครับตัวเลขมีที่มานะครับอ่าตัวเลขมีที่มาให้ เอฟ ซี เข้าใจเพราะว่าบางคนก็ถามหา เลขวิ่งนะครับอ่าเป็นตัวเลขมีที่มานะครับตลอด อ่าครับตอนนี้ทางแอดวิไลแป๊บเดียวเด้อครับ เอฟ ซี อ่า เอฟ ซี แคปหน้าจอสายด่วนรอตอนนี้ทางแอดวิไลหาตัวเลขแนวทาง อ่าชุด ต่องวดของเจน่าอีกสายหนึ่งอยู่ยังบ่เห็นนะครับ บ่รู้อยู่ใสนะครับ ตอนนี้ นะครับบ่รู้อยู่ใสหาเห็นบ่เนาะบัดนี้เนาะ เอฟ ซี น่าสิอยู่ อ่าอีกแฟ้มหนึ่งนะครับอยู่กับฉบา หาเบิ่งคักแล้วนะครับ เอฟ ซี บ่เห็น เอาย้อนคลิปเบื้องหลังได้เด้อครับ เอฟ ซี ย้อน ย้อนหลังเบิ่งคลิปก็ได้นะครับสำหรับเจนางนะครับขออภัยหลายๆเพราะว่าทางแอดวีไล อ่าได้แฟ้ม สคริปต์มาแฟ้มเดียวนะครับ หาเบิ่งแล้วบ่เห็น บ่เห็นอีหลีนะครับ ให้ เอฟ ซี เบิ่งย้อนหลังได้นะครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังเอาครับ อ่าบ่เห็นอีหลีครับนี่ครับ เอฟ ซี อ่านี่ปึกนี่บ่มี หาเบิ่งแล้วแนวทางนะครับต่องวด อ่าขออภัยหลายๆนะครับอ่า อ่าเบิ่งคลิปย้อนหลังได้นะครับ เอาครับตัวเลขแนวทางครับสายด่วนสวัสดิ์หวยออกนะครับ อ่าเอามาฝากมาตอน เอฟ ซี กันแบบด่วนๆนะครับอ่าข้างล่างนั่นก็จะเป็นเบอร์โทรของเจนางนะครับ อ่าอย่าลืมตัดเลนนะครับชุดสามตัวนะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างนะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างเด้อครับ อ่าคุณพ่อคุณแม่ที่แคปหน้าจอบ่เป็นครับเอา ย้ำตัวเลขแนวทางอีกรอบหนึ่งนะครับสามหนึ่งห้าครับชุดสามตัวสามหนึ่งห้าอย่าลืมตัดเลนนะครับ แล้วก็เลขความฝันเจนางนะครับสองหนึ่งสอง แล้วก็ชุดสองตัวครับ รวมทั้งพิเศษจะมีอยู่สามชุดนะครับก็คือเก้าสามเก้าเจ็ด ตัวพิเศษก็คือหกหนึ่งนะครับอ่าแนวทางเป็นบนล่างเด้อครับสายด่วนเช้าวันหวยออกเจนางสามล้านนะครับอาสุดท้ายนี้ให้ เอฟ ซี ทั้งช่องครับคุณพ่อคุณแม่ทุกทุกท่านนะครับช่วงบ่ายๆมื้อนี้ให้มีโชคมีลาภกันสู้ขู่สู่คนให้ เอฟ ซี จงพบแต่ความสุขความเจริญ คิดสิ่งใดให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ